นะโมตัสน ah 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 ์สักวโตอะระหะโตุ sama สมุทัสสักโมทัศน์สักวัตุอรหัตุ sama สมุทัสสนะโมตัสน์สักวโตอะระหะโตุ sama สมุทัสสักโมทัศน์สักวัตุอรหัตุ sama สมุทัสสนะโมตัสน์สักวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังน์สักังุัจฉามิพุทธังสรนนังกัจฉามิพุทธังสรนนังกัจฉามิ sangkang saranang kacami putih yampi put saranang kacami putih yampi tamang saranang kacami putih yampi tamang saranang kacami putih yampi sangkang saranang kacami yang kacami Tati yampi ตัทียัมปิธรรมังสันนังกัจฉามิตัทียัมปิสังคังสันนังกัจฉามิทีสันนักมนังนิทิตังอามะคันเตปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอะทินาธานา เวรมณีสิกขาปะทภังสมาธิยามีกาเมีสุมิจาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาธาเวรมณีสิกขาปะทภังสมาธิยามิสุรามีระยะมัชฌะปมาทะทานา เวระมณีสิกขาปะทังสัมมาธิยามีกรมล่องนิดนึงกรมว่องอิม,มานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุกะติงยันติสีเลนะโคกะสัมปทาสีเลนะนิโคติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยอหกสามน้องสามทีละ